สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel a.t. is me ครับผม วันนี้ครับเราจะมาเรียนเต้นเพลง K-pop ที่ทั้งเดือดแล้วก็ทั้งมันนะครับผมของวง Stray Kids นั่นเองครับผมเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆเลยกับเพลง Back Door ครับ เราไปมันกันเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้ว ยืนเลยครับ ยืนแล้วตามมาเลย เราจะกลับด้านเป็นกระจกด้วยท่านี้เลยวันนี้ไป ตุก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 ท่าแรกของวันนี้ก็คือท่าท่าเมื่อกี้แหละครับที่ผมทำท่าเคาะประตูนั่นเองเราก็จะเอียงตัวไปทางขวานิดนึงแล้วก็ยกมือขวาขึ้นมาอย่างนี้ผมเอาหลังมือของเราเคาะประตูไปทั้งหมดสี่ทีตึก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 อ่าฮะทีนี้จะมีเสียงเอี๊ยดก็คือจะมีคนเปิดประตูให้เรานั่นเองเราก็เปิดประตูไปครับฟึบแล้วก็เดิน ขึ้นมาข้างหน้าแบบนี้ก็คือเคาะประตูแล้วก็เดินเข้ามาหนึ่งสองสามตึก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 แล้วก็เดินฟึบ โอเคพอเดินขึ้นมาปุ๊บเราจะเริ่มเต้นแล้วซึ่งท่อนนี้เนี่ยผมจะสอนเป็นของฮยอนจินนะผมเขาจะอยู่ตรงกลางเนาะจะเริ่มต้นที่ขาก่อน step ขาเป็นอย่างนี้เราจะโยกไปทางขวาโดยที่ใช้ส้นเท้าโยกไปครับผมอย่างนี้ฟึบอ่าฮะเน้นไปที่ส้นเท้าเป็นปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคไหมเราก็โยกไปทั้งหมดเจ็ดทีผมไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทีนี้มาดูแขนผมแขนจะมีจังหวะที่ละเอียดกว่านิดนึงเราลองไปช้าๆเลยเริ่มจากจังหวะที่หนึ่งครับผมจังหวะที่หนึ่งเราจะตีปีกเป็นไก่อย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ตั้งแขนขึ้นมาเป็นระนาบอ่าเป็นระนาบไว้เสร็จแล้วรอจังหวะที่สองครับผมเราเอียงหัวไปทางขวา อัพอ่ะไปนิดนึงแล้วก็ตามด้วยจังหวะแอนผมแอนให้เราเอียงแขนตามไปฟึบโอเคจังหวะที่สามต่อไปผมเราจะสอดแขนเข้าหากันอย่างนี้ ชึมโดยที่เอาแขนซ้ายขึ้นมาข้างบนและแขนขวาอยู่ข้างล่างครับผมจังหวะแอนต่อไปนะครับเราหักข้อมือของแขนซ้ายลงมาปุ๊บแล้วก็หักข้อมือของแขนขวาขึ้นไป อ่าฮะจะเป็นลักษณะประมาณนี้เสร็จแล้วจังหวะที่สี่นะผมเราจะดึงแขนขวาที่อยู่ข้างล่างครับดึงขึ้นข้างบนแล้วก็เอาแขนซ้ายลงมาข้างล่างอย่างนี้ปึ้งอ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นกำมือเอาแค่นี้ก่อนทั้งหมดสี่จังหวะนะผมจะมีเป็นหนึ่ง สอง and สาม and สี่โอเคไหมเดี๋ยวผมไปให้ช้าๆลองดูเจ็ด แปด หนึ่ง สอง and สาม and สี่ทีนี้พอจังหวะ and ต่อไปนะผมเราจะหันหน้ามองไปทางซ้ายครับปึ๊บอ่าหันมองขึ้นไปเฉียงๆแบบนี้เลยแล้วพอจังหวะที่ห้าของฮยอนจินนะผมเขาจะดึงมือออกจากกันอย่างนี้ปึ๊บและหันหน้ากลับมาด้วย พอกลับมาปุ๊บจังหวะต่อไปจะเป็นหกและเจ็ดนะผมเราจะเขย่าแขนทางด้านขวาของเราอย่างนี้หกและเจ็ดเหมือนกระทุบไปหก and เจ็ดอ่ะทั้งหมดมีอย่างนี้เดี๋ยวผมทวนแค่มือให้ก่อนอีกทีหนึ่งตั้งแต่แรกนะผมไปเจ็ด แปด หนึ่ง สอง and สาม and สี่ and ห้า หก and เจ็ดทีนี้เราจะเอาส่วนล่างกับส่วนบนมารวมกันแล้วลองดูไปช้าๆพร้อมกันนะผมเจ็ด แปด หนึ่ง สอง and สาม and สี่ and ห้า หก and เจ็ด จังหวะต่อไปจะเป็น and แปด and นะผมเราจะถ่ายน้ำหนักไปทางซ้ายพร้อมกับเขย่าขาไปด้วยแบบนี้ and แปด and อ่านี่คือช่วงล่างเนาะเป็น and แปด and แล้วข้างบนนะผมของฮยอนจินนะเราจะเอามือลงมาวางปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนอีกมือนึงเป็นแบบว่า come on กวักเรียกเข้ามาแล้วก็ขยับไป and แปด and เดี๋ยวผมเอาตั้งแต่เคาะประตูเลยแล้วกันตั้งแต่แรกเลยเตรียมตัวไปพร้อมกันเจ็ด แปดตึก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  หนึ่ง สอง and สาม and สี่ and ห้า หก and เจ็ด and แปด and เราจะทำการโยกไปทางขวาครับอย่างนี้ปึ้มอ่ะคราวนี้เราใช้สะโพกแทนไม่ต้องขยับขาแล้วโยกสะโพกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งหมดสี่จังหวะแล้วผมพร้อมกับตอนแรกที่โยกเนี่ยให้ตั้งมือขึ้นมาอย่างนี้ด้วยอ่าตั้งเป็นหลังมือขึ้นมาแล้วก็โยกไปหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งคราวนี้เนี่ยระหว่างที่เราโยกนะผมจะมีจังหวะเสียงแบบตุ้ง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 ให้เราทำการเก็บจังหวะครับด้วยการเอามือออกไปเคาะจังหวะนะครับเริ่มจากมือขวาก่อนเป็นขวา ซ้ายขวาซ้ายทั้งหมดสี่จังหวะเนาะเคาะแล้วก็ค่อยๆให้ต่ำลงนิดนึงเป็นอย่างนี้ตุ้ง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 อ่ะลองจับจังหวะดูโยกไปก่อนหนึ่งตึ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 งสังเกตดูครั้งสุดท้ายที่เราโยกเนี่ยจะตรงกับแขนที่เราเคาะทางซ้ายพอดีซึ่งอันนี้จริงๆเราก็สามารถนับเป็นจังหวะได้เนาะถ้านับก็จะเป็นประมาณนี้หนึ่ง สอง and สาม สี่แต่ผมรู้สึกว่าเรานับฟังเป็นแบบตุ้ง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 ง่ายกว่านะผมก็ทำไปตึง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 โอเคต่อไปเขาจะร้องว่าเฮ้ผมเขาจะตะโกนเฮ้ขึ้นมาแล้วก็จะทำการเอามือสองข้างขึ้นมา เก็บมาตรงกลางนี้แล้วก็ฟาดลงพร้อมกับเก็บขาขวาเข้ามาเฮ้อ่าจะมีความรุนแรงนิดนึงแบบว่ากระแทกนิดนึงอย่างนี้ เฮ้แล้วเราก็จะรอจังหวะอีกนิดนึงครับผมเพื่อที่จะเดินเข้าโซนซึ่งตอนที่เราเดินเข้าโซนเนี่ยเราจะทำมือแบบนี้ด้วยก็คือเอามือซ้ายขึ้นมาไว้ตั้งและมือขวาต่อยลงข้างล่างทั้งหมดสามทีเป็นตึงตึงตึงหลังจากเฮ้ปุ๊บเราก็รอปุ๊บแล้วก็ไปตึงตึงตึงปุ๊บโอเคสุดท้ายก็คือจะมาตั้งแถวไว้แบบนี้เพราะว่าเราจะเดินต่อในท่อนหลังครับผมแต่ว่ายังไม่ไปเดี๋ยวเราทวนก่อนเอาตั้งแต่ตรงที่เราเคาะเลยเนาะเดี๋ยวผมบอกจังหวะให้ไปเจ็ดแปดตึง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 เฮ้ตึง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 ห้าเดี๋ยวเราทวนกันตั้งแต่แรกเลยดีกว่าผมไปพร้อมกันช้าๆเจ็ดแปดตึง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 หนึ่ง สอง and สาม and สี่ and ห้า หก and เจ็ด and แปด and ตึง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 เฮ้ตึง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 ปะพอมาถึงตรงนี้เราจะเข้าท่อนหลังแล้วผมท่อนนี้เป็นท่อนที่เท่มากเลยเพราะว่าจะมีคนตั้งประตูให้เราแล้วเราก็เดินเคาะประตูเดินเข้าไปผมซึ่งบางคนก็บอกว่าเป็นท่าดีๆเข้าสารอะไรอย่างนี้เริ่มต้นนะครับด้วยการก้าวขาซ้ายไปอย่างนี้ผมก้าวซ้ายก้าวขวาแล้วก็ก้าวซ้ายผมย่ำไปเบาๆพร้อมกับตั้งมือแบบนี้เอามือซ้ายขึ้นมาที่อกอีกแล้วอ่าแบมือไว้แล้วก็มือขวาเตรียมพร้อมที่จะทุบครับผมตอนที่เราเดินซ้ายเราจะทุบไปทั้งหมดสองทีเป็นหนึ่ง สอง แล้วก็พอมาทางขวาก็เป็นหนึ่ง สอง และสุดท้ายพอก้าวซ้ายปุ๊บเราจะทุบแค่ทีเดียวปึ๊บต่อไปเราจะย่ำขาเป็นขวาซ้ายขวาแล้วผมอันนี้จะเร็วกว่าเมื่อกี้นิดนึงเป็นขวาซ้ายขวา แล้วเราก็จะทำมือไปด้วยมือเราจะมาจับที่บริเวณตรงตัวเราผมเริ่มที่ระดับต่ำสุดก่อนก็เป็นต่ำกลางสูงโดยที่จะแบบว่ามีการหดตัวยืดหดตัวเลยนิดนึงเป็นต่ำกลางสูงพร้อมกับก้าวขาอะไรอย่างนี้ขวาซ้ายขวาโอเคอันนี้เร็วกว่านิดนึงเดี๋ยวรวมเซตทั้งหมดให้ผมเริ่มจากทุบก่อนเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลองจังหวะให้ฟังผมจะเป็นประมาณนี้เจ็ด แปดตาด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 า back door ตาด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 าเสร็จแล้วก็จะเหมือนเดิมเลยผมทำเซตเดิมอีกรอบนึงหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวผมทำต่อเนื่องให้นะผมสองชุดทวนอีกทีหนึ่งไปเจ็ดแปดตาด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 า back door ตาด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 า back door ตาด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 าต่อไปผมจะทำเซตเหมือนเดิมแต่ว่าทำไม่จบทำแค่ตรงคอไปก่อนตึ๊ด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 เสร็จแล้วนะครับผมเราจะเก็บขาด้านขวาเข้ามาชิดครับปึ๊บแล้วเอามือมาไว้ตรงปากเด้งตัวแล้วก็ลงมาก้มลงมาอย่างนี้อ่าเอามือซ้ายนะผมมาจับไว้ข้างหน้าแล้วมือขวาไขว้ข้างหลังเสร็จแล้ว ยืนขึ้นมาอ่ะอันนี้เป็นท่าต่อเนื่องนะก็คือ ตรงปากปุ๊บก้มลงและ ยืดขึ้นอ่าเราจะไม่ได้หยุดตอนก้มลงนะก้มแล้วก็ยืดขึ้นเลยเพราะว่าต่อไปนะครับเราจะกระโดดกลางขาแล้วก็ก้มลงอีกทีนึงครับ ต่อนะผมอีกนิดเดียวก็คือเราจะทำการเลื้อยหัวหัวของเราเนี่ยเลื้อยไปทางซ้ายอย่างนี้ฟืบ แล้วก็ค่อยๆบิดตัวมาบิดตัวมา แล้วตั้งท่าแบบนี้ก็คือยกขาทางด้านขวาขึ้นมาและเอามือซ้ายขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บมันจะเป็นท่าช้านะผมต่อไปเราจะทำการกระโดดนะเดี๋ยวผมให้ดูช้าๆเลยก็คือเหวี่ยงมือซ้ายข้างหลังมือขวาขึ้นมาปึ๊บอ่าเหวี่ยงมือ หนึ่งคือการเหวี่ยงมือสองก็คือการถีบขาทางด้านขวาไปหลังนี้ผมถีบถีบอ่ะฮะสุดท้ายก็คือกระโดดขาเดียวด้วยขาซ้ายของเรานะครับผมขยับไปทางซ้ายอย่างนี้ปึ๊บอ่ะเราต้องทำสาม step พร้อมกันนะ เหวี่ยงแขนถีบแล้วก็กระโดดนิดนึงลองดูไปพร้อมกันหนึ่ง สอง สามปูอีกทีหนึ่งชาร์จก่อนชาร์จขึ้นมาแล้วก็โดดไป ปูเดี๋ยวเอาเซตสุดท้ายให้ดูผมก็คือเคาะไปหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งตึง ตึ๊ดลงเลื้อยชาร์จ and โดด มาเดี๋ยวบอกจังหวะครึ่งหลังให้เอาต่อเนื่องจนจบเลยนะผมเตรียมตัวไปเจ็ด แปดดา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  back door ดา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  back door ดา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  back door ดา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 เฮ้ตึงปู โอเคครับผมเราได้จังหวะครึ่งแรกแล้วได้ครึ่งหลังแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทวนกันตั้งแต่แรกไปดีกว่าแบบไปช้าๆเนาะเริ่มตั้งแต่เคาะประตูครับผมไปเจ็ดแปดไปตึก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 หนึ่งสอง and สาม and สี่ and ห้าหก and เจ็ด and แปด and ตึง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 เฮ้ตึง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 ตาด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 า back door ตาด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 า back door ตาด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 า back door ตาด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 าเฮ้ตึงวู วูเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพลงนี้นะผมท่าไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าที่เราจะสับสนก็คือในส่วนของการแยกประสาทนั่นเอง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปส่วนบนกับส่วนล่างเนี่ยเขาใช้จังหวะไม่เท่ากันนะผม วิธีการฝึกคือเราฝึกส่วนล่างให้ชินก่อนผมเพราะว่าจังหวะน้อยกว่าใช่ไหมแล้วก็ฝึกให้ชิน แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ต้องโฟกัสส่วนล่างผมเรามาโฟกัสที่ส่วนบนว่าต้องมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง and สาม and สี่ and ห้าอะไรประมาณนี้ครับผมพอได้ส่วนที่ง่ายกว่าแล้วเราก็ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติผมแล้วก็มาโฟกัสตรงส่วนที่จำจังหวะยากกว่าผมแบบนี้ก็จะทำให้เราเต้นได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องแบบเอาประสาทไปทำทั้งสองอันพร้อมกันนะผมใครที่ฝึกจนชินแล้วอยากจะลองเข้าเพลงนะผมสามารถไปดูได้ใน คลิปที่ขึ้นด้านบนเลยตุ้ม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 และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับ a.t. is me ด้วยผมแล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปผมสำหรับวันนี้ไปเคาะประตูตาม Stray Kids ดีกว่า ตุ้ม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  ไปแล้ว บ๊ายบาย